ครับ
น้ำมีเอ่อมีครับ แต่ว่ามันก็อยู่
ครับ
เต็มที่ที่ผมเคยเห็นก็ประมาณครึ่งวันแล้วก็ลงถ้าโครงการที่
ลำบากไหมครับ
เราเอาลำบากครับ
ลำบากไหมครับลำบากใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพวกเราเองเนี่ย
ลำบากครับ ลำบากหรือว่า
ถามว่าทำไมต้องดิ้นรนเพื่อที่จะต้องการให้คุณเข้ามาปรับ
ป่าป่าป่า อย่างอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ
แก้ในปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าเราเองเนี่ยเราไม่อยากจะไปเจอปัญหาอย่างที่ที่อื่นเขาเจอ อย่างที่คุณบอกว่าครึ่งวันเนี่ยลำบากไหมลำบากใช่ไหมฮะ
ครับครับคือคืออย่างนี้ครับ
ทุกคนสัญจรเนี่ยลำบาก
นิดนึงขออนุญาต
อืม
ไม่ได้บอกว่าเราทำดีที่สุดแล้วไม่ใช่นะ
ครับครับ
แต่ว่าในช่วงหน้าฝนที่พี่ที่พี่บอกเนี่ยเวลาฝนตกจริงๆเนี่ย
อ่าฮะ
สัก เต็มที่ครึ่งวันหรือจริงๆโดยเฉลี่ยก็สามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
จริงๆมันก็เป็นไปได้
ครับ
เพราะว่าอ่าโฟลว์ในการไหลเนี่ย
อ่า
นะครับ อ่าพื้นที่รับน้ำเราเนี่ย
ครับ
เฉพาะโครงการนี้ก็สามสิบกว่าไร่เนี่ยโอกาสเป็นไปได้มี
ครับ ครับ
ถ้าแต่ผมจะพยายามว่าตกยังไงแล้วก็ไม่เอ่อเลย
อ่า
จะพยายามจะพยายามทำ
ครับ
พี่ลองตรวจสอบดูก็ได้ไม่ไม่ไม่ได้ท้านะ
อ่า
โครงการแม้แต่อย่างกรณีแลนด์แอนด์เฮาส์หรืออะไรเนี่ย
ครับ
เวลาฝนตกหนักจริงๆเนี่ยโอกาสน้ำเอ่อก็มีมีเหมือนกันแต่มันก็ระบายได้ถ้าระบายได้ในหนึ่งชั่วโมงอ่ะไม่มีปัญหา
ครับ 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 ไม่มีปัญหาแต่ที่นี้คุณพูดแล้วไงเมื่อกี้ถ้าครึ่งวันเนี่ยทุกคนลำบาก
ครับ อ๋อไม่ไอ้ครึ่งวันนี่คือ
อ่า
best best
ที่มันมันหนักแล้ว
bad case
อ่ามันแบสอ่าถูก
อ่ามัน bad คือมันสุดยอดแล้วคือมัน
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นเราเลย เลยกลัวไง
worst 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 case
worst case แต่เราไม่ได้บอกว่าเออเราเป็นกระต่ายตื่นตูมแต่เราดูจากสภาพวิธีการทั้งหมดที่ลองคณะกรรมการเนี่ยลองไปเปิดฝาท่อดูเนี่ยถามว่าเจออะไรรู้ไหมฮะ
ใช่ ครับ
คุณอยากฟังตรงนี้ไหม
เอาเอาเอาคุยเลยครับ
เศษผงปูนเลยทั้งก้อนทรายเลยทั้งไม้ท่อนไม้แบบเลยคุณไปเปิดดูตรงเนี้ยหน้าสำนักงานคุณเนี่ยไปเปิดก่อนเลย
อ๋อ
มันมีอยู่บ่อหนึ่ง
อ่า
อ่าคือคืออย่างนี้ครับตรงนี้เราลอกให้อยู่แล้ว
ที่ลูกรังอ่ะลูกรังของถนนอ่ะ
พอจัดการเรื่องฝาบ่อ
เป็นคิวเลย
อ่า
พอพอจัดการเรื่องฝาบ่อเสร็จเรียบร้อยอย่างน้อยๆท่อตรง
ซอย
ครับ
ตรงไหนท่อหลุดผมทำ
สองประมาณลอกกลาง
ครับเข้าใจเข้าใจ
ถูกไหม เราจะเอาคนมาลอกอยู่แล้วไอ้
มีซอยหนึ่งเอง
คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าคุณจะเอามาลอกอยู่แล้ว
ตัวนี้เดี๋ยวเราลอกอีก นะครับ
แล้วมันมีซอยแปดทางเลี้ยว
เนี่ย มันค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะนานมา
ตอนเนี้ย
ตอนนี้มันพัน
แล้วไง
หินลูกรังอ่ะ
กันพี่
อ่า
ถ้าถ้าถ้าคือเอาเป็นแก้เป็นจุดๆคือวิธีการเอาวิธีการก่อน
มันมาอยู่ครึ่งบ่อ มันจะมีบ่อพักผมไม่รู้นะ
ครับ
วิธีการนี้เราจบหรือยังเราจะไม่พูดกลับมาวนอีก
ถ้าขุดลงมาแล้วถนนพังเนี่ย
โอเคไอ้เรื่องวิธีการผมปล่อยให้คุณผมให้เครดิตคุณไง
อ่า ส่วน ส่วน defect ที่พี่
อ่า
มันมีอยู่บ่อนึง
เจอเอาผมก็ต้องขอโทษด้วยที่เกิดมาก็
ครับ อ่า
มันเป็นลูกรังแดงอ่ะ
คือเจอไม้เจออะไรโอเคมันก็เป็นไปได้
อ่าฮะ ครับ
หินเนี่ยหินแดงที่มันเทแล้วข้างหน้า
แล้วในส่วนของเปิดเดี๋ยวผมเปิดทั้งหมด
มันไหลลงไป
ครับ
จุดไหนที่มีปัญหาเดี๋ยวผมทำ
แต่คุณไม่เก็บขึ้น
ครับ
นะครับพี่แยกให้พี่แยกส่วนนิดนึง
คุณทำฝาปิดเลย
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
ตอนนี้เอาบ่อที่พี่ไม่สบายใจว่าไม่ตรงเนี่ยให้มันตรงซะก่อน
อ่าแล้ววันนั้นน่ะให้เขา
อืม
ให้คนลงไปได้ซะก่อนที่พี่ผู้หญิงบอก
มันขุดขึ้นมาบอก เอาขุดที่ขุดได้
ถูกไหมอย่างน้อยก็หกสิบเซนตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยลงไป
ฝาท่อมันไอ้
ลอกหรือลากอะไรได้ซะก่อน
ท่อมันแปดสิบ มันก็
อืม
เสร็จแล้วเดี๋ยวเวลาลอกท่อเดี๋ยวพี่มาดู
เลยเงี้ยได้หกสิบ อีกยี่สิบเซนเราก็
อ่า
ผมมั่นใจทีมลอกท่อผม
สามารถจะดูได้
คืออย่างเงี้ย
ยังไม่เคยเข้าที่นี่นะ
ผม
ยังไม่ไม่ใช่
น้ำก็ไม่เคยลง
คือรวมรวมที่พูดเนี่ยค่ะเข้าใจแล้วโอเคทุกอย่างเนี่ยที่คุยกัน
บริษัทผมนะ ครับ ครับ
อืม
ครับครับ
เข้าใจแล้ว แต่อยากจะรู้ว่า ระยะเวลาทั้งหมดเอารวบ
อ่าได้หมดแล้ว
เลยไม่ใช่โอ้ยคุยกัน
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เฉพาะ
ยาวเนี่ยพี่นั่งฟังเนี่ยพี่ก็
อืม
เฉพาะอย่างนี้ครับถ้าคร่าวๆนะครับเฉพาะ
อะไรอ่ะ
ระยะเวลาที่ต้องการมาก
ฝาบ่อเนี่ยผมคิดว่าใช้เอาให้โครงซะก่อนยังไม่ได้ลอกนะเอาให้โครงซะก่อนผมว่าประมาณเดือนหนึ่ง
อ่าเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่ง ประมาณหนึ่งเดือน
ประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเฉพาะไอ้ที่
แล้วกว่าจะทำรอบอีกประมาณอีกเท่าไหร่คะ
อ๋อถ้าลอกถ้าสมมติฝามันตรง
ลอก
ถ้าสมมติฝามันตรงเนี่ยลอกไม่ไม่ช้าลอกไม่ช้า
ลอกมันไว อ่าวันเดียวก็ซอยหนึ่งวันหนึ่งก็ซอย
ไม่เป็นไรผมขอสักครึ่งเดือน
ถ้ารูมันไม่เล็กอย่างนั้นมันก็ลอกวันเดียวก็จบพี่
สองอาทิตย์
อ่าเขาต้องทำฝาบ่อใหม่ไง
ก็ผมผมเผื่อไว้ไง
แล้วรูแมวยังลงไม่ได้เลย
ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็คือทำฝาให้ตรงก่อนไงพี่ ที่เราคุยกันคือทำฝาให้ตรงก่อน
เราลูกบ้านนะเนี่ยเรามาฟังนี่คือ
เข้าใจฮะ
เข้าใจแล้วที่คุยเนี่ย
ไอ้ผมก็ไม่ได้อันนี้ผมชี้แจงไงฮะ
อ่าโอเคโอเคแต่ว่าอยากรู้ว่าระยะเวลารวมทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวฝาท่อเดี๋ยวลอกท่อละคือประมาณทั้งหมด
ผมชี้แจงไงฮะ ถูกไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือ
เดี๋ยวสนุกใหญ่เป็นของสารไปเลย
อ่า ถ้าถ้าฝาถ้าเฉพาะทำกรณีฝาให้ตรงตำแหน่งหรือว่าเกี่ยวกับข้อต่อรูดเกี่ยวกับฝาใหม่ตรง เกี่ยวกับรูเล็กลงไม่ได้ผมว่าประมาณเดือนนึง
อ่าโอเค
ถ้าเสร็จตรงนั้นนะพี่โอเคแล้ว
อืม
ไม่มีอีกแล้วนะกัมปนาท
แล้วคุณจะทำเมื่อไหร่ก็ต้องแจ้งมา
พี่ ก็เอาคนเข้ามา
เพราะบางทีรถเขา
อืม
ดำเนินการลอกท่อ
จอดอยู่
อืม
เขาจะได้เคลียร์ให้
ก็อาจจะเร็วกว่าที่เราคุยก็ได้ แต่ผมพยายามพูดที่ว่ามันจะไม่จะไม่จะไม่แวเรียนจะไม่ยืดไปอีก
เออ
อืม
ไม่งั้นก็เดี๋ยวมีประเด็นคุณรับปากไว้แล้วคุณอะไรเงี้ย อันนี้ก็ยอมรับว่าผิดพลาด แต่ผมไม่อยากซ้ำรอยอย่างนี้อีก
ก็ผมถึงบอกไงว่าผมจะไม่พูดกับช่างเล็กแล้วไงไม่พูด
ไม่ไม่
ไม่เป็นไรผมก็ไม่ให้เขามาละ
ถึงประเด็นเขาแล้วอ่านั่นแหละนะฮะ
แต่ช่างแต่ช่างแต่ช่าง
ไม่เป็นไรไม่ให้เขามาละ
เพราะเขารับปากผมทุกเรื่องเขาไม่เคย
ผมขออย่างว่า เสร็จแล้วนั่นเสร็จ
ให้อะไรได้เลย
ให้เขียนลงบันทึกไว้เลยว่าจะลงมือเมื่อไหร่แล้วเสร็จวันไหน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อซอยซอย
พี่ผมจะขอให้เขาทำแผนงานทำ schedule งานหรือจะทำ milestone ทำ
เออ แล้วเซ็นชื่อลงไปเลย
อะไรก็แล้วแต่นะฮะคุณต้องต้องทำกลับมาให้ยังคณะกรรมการด้วย
ถ่ายรูปไปเลย ทำหนังสือไว้เลย
นะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าแผนงานของคุณแต่ละขั้นตอนที่คุณจะทำเนี่ยหนึ่งคุณจะเดินเรื่องนี้กี่วันสองก็คือเหมือนเนี่ยเหมือนเหมือน
ได้ได้
จริงที่บ้านนะสัจจะ
ทางของช่างเล็กเขาทำเบื้องต้น
ได้ครับได้ครับ
สำคัญ
นะครับ
สารทำเลย
อ่านะ
ถ้าไม่มีสัจจะทำอะไรก็ไม่รุ่งหรอก
ขอให้มีกรอบเวลานิดหนึ่งว่าคุณจะเริ่มเมื่อไหร่คุณจะจบเมื่อไหร่
ได้ครับได้
นะครับถามว่าทำไมเมื่อกี้มันต้องถกกันเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่เคยได้คุยกันแล้วเนื้องานเองเนี่ยเราต้องอธิบายให้เขาฟังว่าเนื้องานที่เราเจอปัญหาอยู่เนี่ยมันเจอปัญหาอะไรบ้างเพราะในส่วนของเขาเอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมประชุมอยู่นะผมประชุมอยู่นะเดี๋ยวโทรกลับ
มันไม่ใช่แค่เริ่มแค่ท่อนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ในบ้านมาเลยนะ
ถูกฮะอันนี้อันนี้กำลังจะคุยต่อใช่
ระบบเนี่ยสุดยอดเลยนะ